สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 ของครูออยทุกคนนะคะวิดีโอนี้นะคะครูออยก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดในเล่มทักษะภาษาเล่มนี้นะคะในบทที่ 11 เรื่องเด็กดีนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเฉลยกันที่ข้อที่ 1 กันเลยนะคะข้อ 1 นะคะเลือกตัวเลขจากข้อควรทำของเด็กดีเติมลงในช่องว่างให้สอดคล้องกับสถานที่เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนนะคะว่าสถานที่มีสถานที่ใดบ้าง ภาพแรกนะคะเป็นโรงเรียนค่ะภาพที่2นะคะเป็นบ้านและภาพสุดท้ายนะคะเป็นชุมชนนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะแต่ละภาพนะคะจะมี3ข้อนะคะให้เราเติมเดี๋ยวเรามาดูกันที่โรงเรียนก่อนนะคะว่าจะมีข้อใดบ้าง โรงเรียนนะคะมีหมายเลข4หมายเลข5และหมายเลข8เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าหมายเลข4หมายเลข5หมายเลข8คืออะไรบ้างหมายเลข4นะคะก็คืออยู่โรงเรียนควรจะตั้งใจเรียนหมายเลข5ก็คือส่งการบ้านให้ครบและหมายเลข8คือเตรียมเครื่องเขียนมาพร้อมนะคะ ต่อมาค่ะสถานที่คือบ้านนะคะบ้านเฉลยมีตัวเลขใดบ้างนั่นก็คือ1 2 7ค่ะอยู่บ้านเราก็ต้องขออนุญาตออกนอกบ้าน2นะคะคือพับผ้าและ7นะคะคือล้างจานนั่นเองค่ะ และสุดท้ายนะคะอีก3ข้อนั่นก็คือชุมชนนะคะ3 6 9ค่ะ3นะคะในชุมชนเราช่วยลดภาวะโลกร้อน6นะคะคือรักษาสมบัติของส่วนรวมและ9นะคะรักษาความสะอาดของบ้านเมืองนั่นเองค่ะถ้านักเรียนคนใดนะคะที่ตอบถูกก็สามารถที่จะใส่เครื่องหมายถูกต้องได้เลยนะคะแต่ถ้าตอบผิดนะคะก็ให้กากบาทแล้วก็แก้ไขให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ เรามาดูกันที่ข้อ2นะคะข้อ2บอกว่าขีดเครื่องหมายถูกต้องในช่องว่างนะคะในช่องสี่เหลี่ยมหน้าข้อความที่นักเรียนปฏิบัติจริงมันมีอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาอ่านกันก่อนนะคะ นั่งรอเรียนอย่างสงบเตรียมหนังสือสมุดเครื่องเขียนพร้อมที่จะเรียนพูดจาสุภาพกับทุกคนทำการบ้านส่งครบโดยไม่ต้องเตือน ตั้งใจเรียนหนังสือช่วยพ่อแม่ทำงานบ้านช่วยครูถือของเก็บของได้แล้วนำไปส่งครูทำผิดจะขอโทษเสมอช่วยเพื่อนที่หกล้มหรือทำของตก นี่ก็ให้ขีดเครื่องหมายถูกต้องนะคะในช่องที่เราเนี่ยปฏิบัติจริงนั่นเองค่ะเดี๋ยวครูออยจะยกตัวอย่างเป็นของครูออยนะคะ ก็คือนั่งรอเรียนอย่างสงบอันนี้เราทำแล้วก็ติ๊กถูกไปเลยเตรียมสมุดหนังสือ พูดจาสุภาพ ทำการบ้านส่งครบโดยไม่ต้องเตือน ตั้งใจเรียนหนังสือ ช่วยพ่อแม่ทำงานบ้าน ช่วยครูถือของ เก็บของได้แล้วนำไปส่งครู ทำผิดแล้วขอโทษเสมอ ช่วยเพื่อนที่หกล้ม หรือทำของตกนั่นเองถ้านักเรียนคนใดทำข้อไหนได้นะคะ ก็สามารถที่จะทำเครื่องหมายขีดเครื่องหมายถูกต้องหน้าข้อนั้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ข้อ 3 นะคะ ก็คือเขียนสิ่งที่นักเรียนคิดว่าทำแล้วไม่ใช่เด็กดีนะคะ เดี๋ยวครูออยจะมายกตัวอย่างทั้ง 3 ข้อนะคะ ในข้อที่ 1 นะคะ แอบไปเล่นนอกบ้านโดยไม่บอกผู้ปกครองนะคะ ก็ไม่ดีอย่างไรก็เช่น อย่างที่เราเคยเห็นข่าวเนาะว่ามีเด็กหายออกจากบ้านนู่นนี่นั่น แล้วผู้ปกครองไม่รู้ว่าเด็กไปไหนตามหาไม่เจออันนี้ก็จะเกิดความเดือดร้อนทั้งตัวเราตัวผู้ปกครอง คนในครอบครัวด้วยนะคะ ข้อ 2 ค่ะทิ้งขยะไม่ลงถังถ้าเราทิ้งไม่ลงถังแล้วใครจะมาจับขยะของเราไปลงให้ได้ เพราะว่าเวลาเราทิ้งขยะลงถังแล้ว เดี๋ยวเขาก็จะมีหน่วยงานที่มาเก็บแล้วก็นำไปทิ้งอีกทีนึงก็คือ มันไม่ต้องไปเปลืองเวลาคนอื่นที่เขาจะต้องมาเก็บแทนเราถูกต้องไหมคะ และข้อสุดท้ายข้อ 3 ค่ะ ชวนเพื่อนคุยระหว่างครูสอนอันนี้เกิดผลเสียทุกด้านเลย 1 เราเป็นคนไปชวนเขาเราก็ไม่ได้เรียน 2 เพื่อนที่คุยกับเราก็ไม่ได้เรียน 3 ครูที่กำลังสอนอยู่ ก็เราก็รู้สึกว่ามันไม่เกรงใจครูเขา เพื่อนที่อยู่ข้างๆรอบๆเนี่ยก็อาจจะฟังไม่รู้เรื่อง เพราะว่า เพื่อน2คนนี้กำลังคุยกันอยู่นะคะ ข้อที่ 4 นะคะ เขียนคำให้ตรงกับคำอ่านในวงเล็บนะคะ แล้วก็จะมีคำอ่านนะคะมาให้นะคะ แล้วก็ให้เราเติมคำที่เขียนถูกต้องของคำนั้นๆลงไปเดี๋ยวเราจะมาอ่านแล้วก็เติมไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้าวฟ่างเป็นเด็กดีที่มีความกตัญญูวันหนึ่งข้าวกล้องน้องชายของข้าวฟ่างหยิบเงินจากกระเป๋าสตางค์ของข้าวฟ่างไปโดยไม่ได้รับอนุญาต เมื่อข้าวฟ่างถามข้าวกล้องก็ปฏิเสธพอแม่รู้แม่จึงสอนว่าคนดีต้องมีความ ซื่อสัตย์สุจริตไม่คิดอยากได้สมบัติของผู้อื่น ข้าวกล้องมีความรู้สึกละอายใจจึงคืนเงินให้ข้าวฟ่างพร้อมกล่าวคำขอโทษ ข้าวฟ่างไม่โกรธและให้อภัยน้อง พ่อแม่ต่างดีใจที่ลูกๆรักใคร่กันนักเรียนดูคำแต่ละคำนะคะว่าเขียนอย่างไร ถ้านักเรียนเขียนถูกก็ตรวจถูกได้เลยนะคะ แต่ถ้าเขียนผิดนะคะก็ให้แก้ไขให้ถูกต้องนั่นเองค่ะ ข้อที่5นะคะเขียนข้อความจากภาพและตัวอักษรที่กำหนดให้ก็คือ ในข้อความนะคะก็จะมีรูปภาพที่แทนตัวพยัญชนะนะคะต่างๆแล้วเราก็จะมาเขียนข้อความกันนะคะเดี๋ยวครูออยจะเฉลยเลยนะคะว่ามีตัวใดบ้างข้อ1นะคะ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะคะเราดูจากตัวนี้นะคะก็คือโซ่นะคะรูปโซ่แล้วก็มีพยัญชนะสระต่างๆมาให้นะคะกออีนอกินกินอันนี้เป็นม้านะคะมอไอไมไม่เอกไม่นะคะกินไม่หมดคดนะคะมาจากข้อควายกอไก่แล้วก็นอนหนูจากตรงนี้นะคะเราก็เติมให้สมบูรณ์แล้วเราก็จะสามารถตอบข้อความตรงนี้ได้นะคะข้อ2ค่ะ ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีค่ะ ข้อ3นะคะ ความพร้อมเพรียงของหมู่คณะนำสุขมาให้ ในข้อที่6นะคะเขียนคำที่ถูกต้องจากคำอ่านในวงเล็บนะคะเดี๋ยวเราจะมาเติมคำที่ถูกต้องนะคะ โรงเรียนหยุดวันเข้าพรรษานี่จะมีคำในวงเล็บมาให้นะคะข้อ2ค่ะนักเรียนทำกิจกรรมในห้องเรียนข้อ3นะคะเมืองไทยมีธรรมชาติที่สวยงามข้อ4ภูผาพาน้ำใสนะคะไปปลูกป่าและข้อ5โรงงานอุตสาหกรรมเราจะสังเกตในนี้นะคะก็คือส่วนใหญ่จะเป็นคำที่มีรอหัน นี่รอหันเราได้เรียนไปในอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะก็คือมีรอเรือ2ตัวซ้อนกันนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันที่ข้อถัดไปกันเลยนะคะ ในข้อที่7นะคะเติมคำที่มีรอหันและมีความหมายตรงกับคำทายลงในช่องว่างก่อนอื่นนะคะเดี๋ยวเรามาอ่านคำที่กำหนดให้ก่อนนะคะว่ามีคำใดบ้างธรรมชาติไม้บรรทัดคณะกรรมการสรรหากรรไกร เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันเลยนะคะเดี๋ยวข้อใดที่ตรวจแล้วคอยขออนุญาตขีดทับนะคะ มีไว้ขีดเส้นไม่เอ็นไม่เอียงคำตอบที่ถูกต้องนั่นก็คือไม้บรรทัดนั่นเองค่ะ ภูเขาลำธารเบิกบานหัวใจ ธรรมชาติค่ะ ไว้ตัดกระดาษให้ขาดจากกัน ของที่ไว้ตัดกระดาษนั่นก็คือกรรไกรนั่นเองค่ะ รวมกันเป็นหมู่ช่วยดูช่วยทำคณะกรรมการนั่นเองค่ะและคำสุดท้ายเหลืออีกหนึ่งคำก็คือคำว่าสรรหาคำทายนะคะก็คืออยากได้คนดีปีนี้ต้องเลือกก็คือสรรหานั่นเองค่ะ ในข้อที่ 8 นะคะ เติมพยัญชนะที่มีไม้ทัณฑฆาตนะคะ รูปไม้ทัณฑฆาตก็คือที่เรารู้จักว่าตัวการันตัวการันนั่นเองของคำต่อไปนี้และเขียนคำอ่านนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันนะคะ ข้อ 1 ค่ะ ดวงอาทิตย์ ดวงอาทิตย์เป็นยอยักษ์การันนะคะคำอ่านเขียนแบบนี้เลยนะคะนักเรียน ต่อมาค่ะอัศจรรย์ คำที่ 3 ค่ะ มนุษย์ คำที่ 4 ค่ะ ภาพยนตร์ คำที่ 5 โทรทัศน์ และคำที่ 6 นะคะ ซื่อสัตย์ค่ะนักเรียนสามารถตรวจคำตอบได้เลยนะคะว่าเราเติมตัวการันถูกหรือไม่คำอ่านเราเขียนถูกหรือไม่นะคะ ในข้อที่ 9 นะคะ เขียนคำอ่านต่อไปนี้ค่ะ เราจะเห็นจากตัวอย่างนะคะก็คือเป็นไม้ยมกนะคะ เด็กๆอ่านว่าเด็กๆแบบนี้นะคะ ก็คือที่เราได้เรียนไปในอธิบายเพิ่มเติมความรู้นะคะ เมื่อมีเครื่องหมายแบบนี้หรือว่าเรียกว่าไม้ยมกนะคะ เราจะอ่านซ้ำ2ครั้งนั่นเองค่ะเดี๋ยวเรามาเขียนคำให้ถูกต้องนะคะ ข้อที่ 1 ค่ะ เพื่อนๆอ่านว่าเพื่อนๆข้อ 2 ค่ะ อะไรอะไร ข้อ 3 สวยๆข้อ 4 อื่นๆข้อ 5 งามงามข้อ 6 น้องๆข้อ 7 พี่ๆข้อ 8 ดีๆ เดี๋ยวเราจะมาเฉลยกันต่อที่ข้อ 10 นะคะ เลือกเครื่องหมายในดอกไม้เติมลงในช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเครื่องหมายกันก่อนนะคะ ว่ามีเครื่องหมายใดบ้าง เครื่องหมายแรกนะคะก็คืออัญประกาศนะคะ หรือว่าเป็นเครื่องหมายคำพูดนั่นเอง ข้อความนะคะก็จะอยู่ในเครื่องหมายนี้นะคะ เป็นข้อความที่สื่อให้เห็นว่าเนี่ยเป็นข้อความของคำพูดนั่นเองต่อมานะคะ เครื่องหมายไม้ยมกค่ะที่เราได้เฉลยกันไปเมื่อสักครู่นะคะ ก็คือเป็นเครื่องหมายที่ใส่แล้วเราจะต้องอ่าน2ครั้งนะคะ เป็นเหมือนคำซ้ำนั่นเอง ต่อมานะคะ เครื่องหมายอัศเจรีค่ะ เครื่องหมายอัศเจรีก็คือใส่หลังข้อความที่มีอาการรู้สึกตกใจนั่นเองเดี๋ยวเราจะมาเริ่มเฉลยกันที่ข้อ1นะคะ ข้อ1ค่ะ หวานอร่อยดี ข้อ2เด็กๆทำอะไรกันบ้าง อุ๊ย หกหมดเลย ข้อ4ค่ะ ดีค่ะ ดีค่ะ น้องข้าวเม่าบอก ข้อ5ค่ะ นั่นน่ะสิ ของใครก็ไม่รู้ พี่ส้มป่อยพูด ข้อ6ค่ะ ภูผาและเพื่อนๆกำลังไปที่ตลิ่ง ข้อ7นะคะ แม้ ตื่นเต้นไปได้ ข้อ8 ต้องขอโทษนะน้องที่เดินชน พี่บอก ข้อ 9 จู่ๆฝนก็ตกลงมาดังสู้และข้อ 10 นะคะ เด็กดีทำสิ่งดีๆให้แก่ชาติถ้านักเรียนเติมเครื่องหมายได้ถูกต้องก็ตรวจถูกได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราเติมผิดเนี่ยก็สามารถที่จะแก้ไขให้ถูกต้องได้นะคะ ค่ะแล้วก็มาเฉลยกันที่ข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 11 นะคะ คัดตัวบรรจงเต็มบรรทัดและฝึกอ่านนะคะ ก็คือให้นักเรียนคัดตัวบรรจงที่เขากำหนดมาให้นะคะ ลงในบรรทัดที่เขาได้กำหนดมาให้นะคะ ดังนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝึกอ่านกันนะคะ เด็กดีรู้หน้าที่ รักความดีมีน้ำใจ เชื่อฟังคำผู้ใหญ่ เก็บของได้คืนเจ้าของ งานบ้านช่วยเก็บจัด ทั้งประหยัดใช้เงินทอง รักเพื่อนและพี่น้อง ต่างปรองดองสามัคคี ค่ะวิดีโอนี้นะคะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการเฉลยแบบฝึกหัดในเล่มทักษะภาษาในบทที่ 11 นะคะ เรื่องเด็กดีนั่นเองค่ะถ้านักเรียนที่ทำถูกต้องนะคะ ก็ขีดเครื่องหมายถูกต้องได้เลย แต่ว่าถ้าทำผิดนะคะ ก็แก้ไขให้ถูกต้องนะคะ ถือว่าเป็นการได้ทบทวนเนื้อหาที่เราได้เรียนมานะคะ ได้ฝึกทำนะคะ ได้ฝึกทำทักษะภาษา ได้ทำกิจกรรมการอ่าน การคัดลายมือต่างๆนะคะสำหรับวันนี้ครูออยก็จะต้องขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ